Okay, let's go.
ถุงเท้าอะไรไปแล้วอ่ะ
พร้อมตั้งแต่ตรงเนี้ยแม่
ใช่ เอ๊ะข้างในมีคน พี่พึ่งพี่พึ่ง เปล่าจะถามว่าข้างในมีเหลือพี่กาดดูน้องไหมคะเพราะแม่ไม่มีอะไรไม่ต้องดูแม่ก็ได้ เออ ไม่
อ่ะพี่ชมเป็นไงบ้างกับการมาเปิด
จ๋า ก็ดีใจค่ะในฐานะผู้ปกครองนะคะ ก็ ดีใจที่มีสถานที่ที่แบบว่าส่งเสริมจินตนาการเด็กๆเนาะแล้วก็แบบให้เด็กๆได้มาปลดปล่อยพลังได้มาเรียนรู้แล้วก็เป็นแบบพื้นที่ที่ปลอดภัยอะไรเงี้ยค่ะ อีกที่หนึ่งแล้วก็ เราก็เป็นคนเมืองด้วย แล้วก็อยู่ใน location แบบนี้ก็รู้สึกว่า เออตอบโจทย์นะคะสำหรับครอบครัวเราแล้วก็ ที่สำคัญก็คือ แม่แวะไปช้อปปิ้งได้ด้วย
ลูกมาเล่น
ใช่ใช่ค่ะก็ก็ดีค่ะ เพราะว่าจริง ๆ ก็เอ่อ MELAND ก็อย่างเมื่อกี้เนาะที่เขาบอกไปบนเวทีเนาะก็จริง ๆ ก็เอ่อมี กว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ สาขานะคะมาก่อนที่จะมาเปิดที่เมืองไทยอะไรเงี้ยค่ะก็ ไม่ต้องเป็นห่วงถึงเรื่องของเอ่อมาตรฐานความปลอดภัยอะไรเงี้ยค่ะดีไซน์ต่างๆ ที่แบบว่าออกแบบมาให้ตอบโจทย์กับการเรียนรู้ของเด็กที่สุด
นอกจากเป็นสถานที่สวนสนุกในตัวแล้วก็ยังมีการศึกษาด้วย
ใช่ค่ะใช่
เป็นไงบ้างเขาเข้าไปแล้วเขาตื่นเต้นไงหรือว่าเขา
ตอนนี้แม่ยังไม่ได้ตามเข้าไปเลย แต่คิดว่า จริง ๆ เมื่อกี้เขาก็จะแม่ต้องไปด้วยแม่ต้องไปด้วยแต่ว่าเดี๋ยวแม่มาสัมภาษณ์ก่อนนะเกลเกลเกลไปกับเพื่อนๆได้ไหม ได้
ก็คืออยู่ดีก็คือตัดแม่แต่ลูกได้เลยไปได้
ใช่ใช่ตัดแม่ตัดลูกเลย
เมื่อกี้เมื่อกี้บอกว่าก่อนมาก็บีพูดว่าเราจะมาทำอะไรยังไงเขายังไง
ก็บอกว่ามาเปิดสวนสนุกเลยแต่ว่าจริงๆอะจะบอกว่า การมาของ MELAND อะพวกเด็กๆอะเขาก็รู้กันนะเว้ยคือเด็กอะเขาก็มี
มันเป็น keyword
ไม่เหมือนเด็กเขาก็เหมือนคงฟังผู้ปกครองฟังอะไรอย่างเงี้ยคุยเพราะว่าที่โรงเรียนอ่ะ ก็แบบว่าเหมือนก็เด็กเขาก็จะรู้ว่าจะมีจะมี MELAND มาเปิด
ที่เขาก็จิบเบาๆในกลุ่มเด็ก
เอ อเป็นใช่เป็น gossip ของของเด็กเขาก็จะรู้กันนะเออเด็กที่โรงเรียนเลยเขาก็จะรู้กันอย่างพี่สายพี่พาเนี่ยเขาก็รู้ เออเขาก็รู้ว่าแบบ เออจะมาแบบ MELAND จะมาเปิดอะไรเงี้ยแล้ววันนี้น้องก็จะได้มางานเปิดแต่ตัวเองติดเรียน
เดี๋ยวค่อยมาสมทบ
เดี๋ยวค่อยมาสมทบเลย
จริงๆแล้วมันแตกต่างจากที่อื่นยังไงมันถึงว่าทำไมเด็กมันถึงตื่นเต้นกันขนาดนี้
ชมว่าก็คงเป็นเรื่องของความความใหม่อะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ แล้วก็เห็นว่าพื้นที่นี่ก็คือ ห้าพัน ตารางเมตรก็ถือว่าใหญ่ใหญ่มากๆค่ะ แล้วก็เออชมยังไม่ได้ชมยังไม่ได้มีโอกาสเข้าไปเล่นกับน้องนะคะ แต่ว่าเท่าเท่าเท่าที่ดูก่อนหน้านี้อะไรเงี้ยค่ะ ก็คือแบบมันได้ทั้งเด็กเล็กเด็กโตอะไรอย่างเงี้ยแบบเออเราจะเน้นแบบว่าวิ่งตามเหนื่อยแล้วก็มีโซนแบบว่าที่ไม่ต้องวิ่งตามก็ได้แบบนั่งแบบเล่นขายของทำกับข้าวแบบอะไรอย่างเงี้ยเออก็มีคือแบบว่า คือข้างในมัน เรียกว่าพ่อแม่ที่หมดมุกก็มาหามุกใหม่ที่นี่ได้คือแบบว่ามันมีอะไรให้ทำเยอะมาก
ซึ่งยืนยันว่าแม่ชมนี่คือมุกใหม่ของเราแล้วก็คือ
อันนี้เป็นมุกใหม่ของแม่ดีใจมากเพราะว่าเชื่อว่า หลายๆบ้านเป็นบางทีก็ตัน
เออ
บางทีก็ตัน
ใช้ยังไง
ไม่รู้ค่ะแบบว่าจะเอาไปปล่อยพลังที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะตอนนี้มอสกับป้าเจี๊ยบก็เหนื่อยแล้วก็บ่นแล้ว
ใช่
เพราะว่าคือตัวช้อยเลือกไปแล้ว
ใช่
เอออ่ะให้แม่ชมฝาก
ค่ะก็ฝากด้วยกันละกันนะคะสำหรับ MELAND นะคะก็เป็น destination แห่งใหม่นะคะสำหรับ ครอบครัวนะคะครอบครัวรุ่นใหม่นะคะก็ location ก็อยู่ใจกลางเมืองเลยค่ะที่ SiamParagon แห่งนี้นะคะก็มาเช็คอินกันได้นะคะก็ ยิ่งใกล้ช่วงปีใหม่แล้วอ่าถ้าใครที่ไม่ได้เดินทางไปไหนอะไรเงี้ยค่ะหยุดปีใหม่ก็พาน้องๆมาเช็คอินกันได้ค่ะ
เมื่อกี้แม่ชมตกใจไหมที่น้องบอกว่าไม่อยากทำงานแล้วอยากจะไปแล้ว อันนี้เป็นนี้ไหมหรือว่าอันนี้นอกเหนือสคริปต์
ไม่ได้เนาะไม่ได้บีบมาแต่ว่ารู้แหละก็พอเดาได้อะเพราะว่าจริงๆตั้งแต่เมื่อกี้ตั้งแต่ตอน standby แล้วเออที่ standby ตรงขบวนพาเหรดอะไรเงี้ยเขาก็แบบเหมือนอยากออกมาแล้วอะ
คือใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว
ใช่เขาอยากออกมาเพราะว่าเราก็เพราะเราก็ standby อยู่เป็นยี่สิบสามสิบนาทีเหมือนกันเด็กเขาก็จะเนาะเด็กก็คือเด็กอะ
แล้วเป็นไงบ้างพอเขาพูดมาหลายคนรู้สึกโอ้
ไม่ไม่ไม่แปลกใจรู้อยู่แล้วค่ะก็จริงๆก็วันนี้ก็ยืนทำงานจนจบได้ก็ก็โอเคแล้วใช่ใช่
แต่แม่ภูมิใจกับการที่เราบีบตรงไหนมาเขาพูดตรงหมดไม่สามารถได้ฉีกตามพิธีกร
ไม่สามารถฉีกตามได้บอกว่าให้ตั้งชื่อบอกไม่ได้ต้องชื่อ MELAND
เออ ของพ่อเตรียมมาแล้ว
ถ้าตบมือนะ ถ้าตบมือ แล้ววันนี้อย่างหนึ่งหลายคนรู้สึกว่าวันนี้น้องดูรักสวยรักงามเพราะว่า
สะบัดผมไปแล้วไม่รู้กี่ครั้งใช่ไหมแม่
ใช่ช่วงนี้ฮิตสะบัดผมไม่รู้ทำไม
ก็ไม่ใช่นะเพราะว่าปกติเราจะรู้ว่าหนูจะถักเปียหรือจะแต่วันนี้คือแบบสวยสวยเก๋
ก็ช่างผมประจำตัวเขาวันนี้แบบว่าอยากจะปล่อยผม เออแม่ก็อยากปล่อยผมวันนี้ป้าเอกก็แบบวันนี้อยากจะปล่อยนางแล้วก็เก็บข้างบนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็มี นางทำผมนางเสร็จแล้วนางก็ส่องกระจกใหญ่เลยนะ แล้วแบบ นางมีแบบอะไรของนางข้างบนอะไรเงี้ยนางก็ส่องแล้วก็เดินมาเช็คด้วยว่าแม่แบบ แม่ทำอะไรแม่ทำทรงไหน
แม่ตรงไหนหรอ
แต่เขาดูเหมือนรักสวยรักงามมากขึ้นนะพี่ชมช่วงนี้
เป็นพักๆอ่ะเป็นพักๆบางทีก็เป็นแบบ ก็เป็นเขามีหลายโหมดอ่ะเออเขามีทั้งโหมดที่แบบบางทีก็หญิงหญิงบางทีก็ลุกขึ้นมาแบบทำเหมือนแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ย คือเขาเลียนแบบเก่งมากเขาเลียนแบบเหมือนอ่ะเออเวลาเขาทำท่าอะไรเงี้ยมันคือมาก แบบทำแบบ ตั้งโต๊ะแล้วก็แบบว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบางทีก็ อยากเหมือนพี่ชาย
บ่อยๆเหรอแม่
อยากบ่อยๆใช่
เวลาเขาเลียนแบบเราเราดูแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะนี่ฉันเหรอหรือว่าเหมือนฉันมองฉันไม่อยู่ไม่ไม่รู้
เหมือนส่องกระจกไหมชม
ไม่เราจะทึ่งในการแบบเก็บรายละเอียดของเด็กมากกว่าว่าสมมติว่าเราเขาเห็นแบบเห็นภาพเห็นพู่กันเนี่ยเขาเห็นพู่กันอันเนี้ยเขารู้ว่าอันเนี้ยพู่กันทาตา อันเนี้ยปัดคิ้ว อันเนี้ยอายแชโดว์ต้องใช้ตรงนี้อะไรเงี้ยทั้งๆที่ไม่เคยพูดไม่เคยสอนแต่ว่า เหมือนเวลาชมทำงานส่วนมากชมก็จะแต่งหน้าที่บ้านช่างก็จะมาที่บ้านกันอะไรเงี้ย เขาก็คงสังเกตแล้วก็เก็บรายละเอียดอืม
จำเก่งมาก
เออมันเหมือนแบบ อันชมว่าอันนี้เขาจะคล้ายๆพายุที่ว่าเหมือนเขาทำท่าอะไรเหมือน เหมือนเขาเป็นคนสังเกต ท่าทางแล้วเวลาเขาทำแล้วมันแบบมันคืออ่ะ
แต่ว่าอยู่กับแม่เขาก็จะอ่อนหวานแต่อยู่กับพี่เขาก็จะแบบลุยๆนะฮะ
อืม ก็อยู่กันทุกวันใช่ใช่
กับแม่ก็ง้างหมัดเล่นกัน
จริงๆมันกังวลไหมตอนที่เขาไปโรงเรียนกลัวเราอะไรเออถูกจดจำจากข้างนอกมาหรือว่าเรามีห้ามไหมเขาทำอะไรเราทำแบบนี้ได้ไหมอย่างนี้
ก็จะมีบ้างอะค่ะว่าเอ่อ อะไรที่ไม่น่ารักแล้วก็เราทำ กับคนอื่นไม่ได้นะคนอื่นเขาก็แบบเป็นลูกมีพ่อมีแม่เหมือนกันอะไรเงี้ยแบบว่าเอ่ออย่างนี้ไม่น่ารักนะทำแบบนี้คุณแม่จะโดนว่านะเขาจะมาว่าคุณแม่คุณแม่ได้นะอะไรเงี้ยก็มีค่ะแต่ว่าคือนี่มันก็คือเหตุผลของการที่เราต้องส่งลูกเราไปโรงเรียนอะเพราะว่า เราก็ต้องให้เขาไปเจอสังคมอื่นที่มันไม่ใช่แค่พวกเราคนในครอบครัวที่แบบว่า เออ ยังไงอะ
ไม่ได้อยู่ในโลกของเรา
ไม่ว่าจะยังไงใช่ไม่ได้อยู่แค่ในโลกของเราไม่ว่าจะยังไงก็แบบ ก็ ให้อภัยกันหรืออะไรกันอะไรเงี้ยคือบางทีพอมันไปเจอเด็ก ด้วยกันมีเล่นกันมีตอบโต้กันมีแกแรงมาฉันแรงกลับอะไรเงี้ยอันนี้มันคือชีวิตจริงไงก็คือมันก็ถูกมันก็ต้องใช่ก็คือมันก็ต้องไปเจอแบบนี้บ้างเขาก็จะได้เรียนรู้ว่า
ใช่โรงเรียนมันต้องมี
อ๋อเวลาการเข้าสังคมมันต่างจากการอยู่กับที่บ้านยังไงอะไรเงี้ยเนาะ
ใน part นี้เขามีมาเล่าให้ฟังไหมว่าเพื่อนมาแบบถามเรามา
อ๋อมีค่ะก็มี
แล้วเราเราเราอธิบายไงเพื่อให้เขารู้สึกว่ามันเขาแค่มาโชว์ไม่ได้มาแกล้งหรือว่ามารังแก
คือเราก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แล้วบางทีเด็กเล่าเรื่องเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกเขาเขาก็จะเล่าในมุมของเขาอะไรเงี้ยใช่ไหมคะเราก็แค่บอกว่าถ้า you ไม่ happy กับพฤติกรรมแบบนี้ you ก็บอกเขา หรือว่า you ก็ไม่ต้องเล่นกับเขาสิแต่ส่วนมากอะไรเงี้ยก็เล่นด้วยกันทุกวัน
วันนี้มาเล่าเสร็จพรุ่งนี้ก็เหมือนเดิม
ใช่เพราะว่าเรามีประสบการณ์ตั้งแต่พี่สายพี่พาแล้วอะไรเงี้ยก็เออก็แม่เพื่อนอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยแต่ก็เล่นกันก็เหมือนกันเหมือนลูกเราที่เป็นพี่น้องกันอะไรเงี้ยก็ฟ้องกันแต่ว่าก็อะไรเงี้ยค่ะ
แต่แม่เราเราเป็นแม่เราไม่ขึ้นใช่ไหมหมายถึงว่าแบบ
ชมชมว่าชมดูบริบทอะค่ะแต่ว่าเด็กมันก็มันก็คือเด็กหรือว่าบางทีเขาบอกว่าคนนี้พูดอย่างเงี้ยใส่เขา เราอะจะไปห้ามคำพูดคนมันเป็นไปไม่ได้ถูกปะอันนี้มันก็เป็น มันก็เป็นภูมิคุ้มกันอะ
อืม
ที่เขาต้องเจอเพราะในชีวิตจริงเราจะไปห้ามปากคนไม่ให้โตไปมันก็ต้องเจอคนแบบ ชมก็ไม่ได้แบบว่าทำไมมาบูลลี่ลูกฉันหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยมันเด็กอะเออแล้วก็ถูกไหมชีวิตจริงยิ่งกว่านี้อีกเออ
ก็คือชมอยากเขาจัดการของเขาด้วยวิธีเขาก่อน
ใช่ค่ะก็คือบอกว่าเออถ้าเราไม่ชอบที่เขาพูดแบบนี้ก็บอกเขาไปว่าเราไม่ชอบ confront เขาไปเลยว่าเราไม่ชอบหรือว่าถ้ารู้สึกว่าเอ้ยมัน out of control อะไรเงี้ย you ก็ไปบอกครู เงี้ยเออ
อย่างตอนนี้พี่ชมหนักใจเรื่องแบบนี้มากที่สุดเวลาเขาไปโรงเรียนอะไรเงี้ย
การ การที่เขาอยู่ที่โรงเรียนแล้วก็อยู่กลับมาบ้านมันเปลี่ยนไปเยอะไหมหรือว่า
เรามีหนักใจอะไร
ไม่อะค่ะตอนนี้ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรค่ะขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่า ก็ถึงแม้ว่าโรงเรียนจะสนุกจะชอบจะอะไรเงี้ยแต่ก็ตอนนี้ก็เริ่มมีแล้วที่แบบ อยากอยู่กับแม่กับป้าเจี๊ยบมากกว่า เอออยากอยู่ใช่มีต่อรองบางทีเช้ามาแบบวันนี้วันหยุดบอกไม่ใช่วันนี้ไม่ใช่วันหยุด
ต่อรองเหรอ ก็อยากอยู่เขารู้ด้วยนะ
วันนี้วันหยุดอะไรเงี้ยไม่ใช่ค่ะวันนี้ไม่ใช่วันหยุดวันนี้เธอต้องไปเรียนอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่า แต่ว่าถ้าวันไหนมาทำงานเขาก็จะรู้ว่าอย่างวันเนี้ยเขาก็ได้หยุดเรียน เขาก็จะดีใจนิดนึงเพราะว่าเขาก็จะบอกว่าวันที่เขาทำงานคือวันที่เขารู้ได้อยู่กับแม่กับป้าทั้งวันได้อยู่กับเพื่อนแบบ
รักเราขึ้นมาทันที
อะไรนะคะ
มันถึงอยากอยู่ติดกับเราตลอด
อยากอยู่กับแม่ใช่แต่ก็คือเข้าใจแหละว่าคือไม่ใช่ว่าโรงเรียนไม่สนุกนะฉันว่ามันก็สนุกแล้วมันก็สมวัยสำหรับเขามันก็เป็นสังคมที่เขาต้องต้องเรียนรู้การเข้าสังคมแบบ จากคนที่มันมาจากหลากหลายที่มาอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าเราก็เข้าใจว่าการที่เราเอาลูกเรามาทำงานเขาก็เจอคนเยอะเขาก็สนุกแบบแบบของเขาไงเออ
พี่ชมอย่างหนึ่งที่เป็นไวรัลที่เราเคยตอบในงานวูดดี้เรื่องการไม่ให้ลูกเราไปบอกคนอื่นว่า เราบ้านรวยบ้านไอ้นี่ไงหลายคนก็ชื่นชมบอกโอ้โหวิธีการเลี้ยงลูกที่แบบว่าคิดคิดตามแล้วก็แบบว่าไม่อยากให้ลูกเป็นอย่างนั้นรู้สึกไงคนชื่นชมในวิธีการสอน
อ๋อ อืม ไม่ได้ไม่ได้ไงค่ะก็คือคิดว่ามันเป็นไปตามธรรมชาติเออชมก็แค่แค่ อยากให้เขาเข้าใจว่ามันมีคนที่มีมากกว่าเราอีกเยอะอะไรเงี้ยใช่ไหมคะแล้วก็ในขณะเดียวกันคนที่เขาไม่ได้โชคดีเหมือนเราเราก็จะบอก อย่างเวลาที่เขา ได้รับอะไรหรือว่าเวลา เหมือนบางทีเด็กมันอิดออดมันบ่นเรื่องอะไรเงี้ยเราก็จะมีบ้างแหละว่าสมัยแม่แม่ไม่มีแบบนี้นะ อะไรเงี้ยตอนแบบตอนไอเด็กๆเนี่ยไอไม่ได้เรียนโรงเรียนดีๆแบบอยู่ ไอนั่งรถรถเมล์ไอไม่มีไอไม่ได้นั่ง รถตู้เอาผาดอย่างเงี้ยเออหรือว่ายูเห็นไหมเนี่ยเด็กเขานั่งรอพี่เขานั่งรอรถเมล์หรือว่าบางทีเขาแบบอิดออดเรื่องไปซ้อมกีฬาไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่า เอาไหมเดี๋ยววันหลังให้ให้เรียกรถไปเอง
ไม่รถเมล์เหรอ
นั่ง ให้นั่งรถไปเองอะไรอะไรเงี้ย
เออ
คือให้รู้ว่าโอเคมันมีคนที่เขามีมากกว่าเราแต่ในขณะเดียวกันก็ให้ appreciate ว่า เราก็โชคดีเออเราก็โชคดีแล้วก็ไม่ต้องไปพูดให้คนที่ไม่ได้มีเท่าเราอะไรเงี้ยเขารู้สึกย่ำแย่หรือว่าอะไรเงี้ยเพราะว่า ยูจะไปทำร้ายความรู้สึกคนอื่นทำไมก็เอาเป็นว่ายู happy กับสิ่งที่เป็นตรงนี้แล้วก็รู้ไว้ว่าโชคดีเออเพราะว่าตอนพ่อกับแม่ก็ <laughs> ไม่ได้สบายแบบนี้
คนหนึ่งช่วยแม่ขายลอตเตอรี่คนหนึ่งต้องไปช่วยเรื่องของนัด เออ เออไม่อธิบายอธิบายด้วยวัยเขา
ชมว่าบางทีมันด้วยมัน เข้าใจก็คือมันเหมือนเป็นเรื่องของการจำคือชมเข้าใจแหละว่ามันต้องคือมันบางเรื่องมันก็อาจจะต้องพูดซ้ำ ซึ่งเราไม่ใช่คนชอบพูดซ้ำนะแต่ว่า เด็กอ่ะพอมันไม่ได้อยู่ในสถานการณ์แบบเรามาพูดไปมันยังไงมันก็ไม่เข้าใจหรอก ถูกไหมคะเหมือนเรา ไม่มีวันเข้าใจว่าเอ้ยเพื่อนเราที่อยู่อีกครอบครัวอีกแบบนึงเขาเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่ามันไม่ใช่ประสบการณ์ตรงแต่ว่ามันก็ ก็ต้องพูดอ่ะอืม
เมื่อพี่ชมกังวลไหมถ้าน้องโตกว่านี้แล้วมันจะมีคำหนึ่งที่มาในสัง หรอ มันมันต้องมีความเตรียมใจเตรียมพร้อมว่าเออน้องอาจจะต้องแบบว่าเจอสังคมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราสามารถที่จะ
เออ คือเชื่อว่า ถ้าให้เวลาเนาะแล้วก็ใกล้ชิดกันอะไรอย่างเงี้ย
ตอบเขา
อืมคือยังไงกลับมาบ้านมันก็ เขาก็ยังเป็นลูกของเรา นะคะอืมเชื่อเชื่อแบบนั้นนะทุกวันนี้ก็ถึงรู้สึกว่าเออเรา สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ชมให้เวลามากที่สุดก็คือเรื่องนี้ เนาะแล้วก็ เรื่องครอบครัวหลังจากนั้นก็คือดูแลตัวเองให้ดีเพื่อที่จะได้ เอ่ออยู่ในสภาพที่ดีที่สุดที่จะอยู่ดูแลเขาได้เป็นเพื่อนไปกับเขาได้
ไม่เข้าไปแข่งกัน
ไม่มีเกล ถอยไม่ได้แล้ว
บอกไม่ต้องเตะกันอีก
พี่ชมจ๋าเลยก็